เพราะฉะนั้นประชาชนไร้ที่พึ่งในเรื่องความปลอดภัยเพราะว่ารัฐบาลนี้ไม่เอาจริงเอาจังกับการที่จะดำเนินการ กับคนที่คิดร้ายต่อสังคมแล้วก็กระทำการเป็นการสร้างความหวาดระแวงทำให้ประชาชนหมดความหวังว่าชีวิตของตัวเองนั้นจะมีความปลอดภัย เรื่องที่9วันนี้ปัญหาของบ้านเมืองก็คือทรชนคนที่เป็นฝ่ายรัฐบาลทำตัวเหนือกฎหมายครับ วันนี้ คนที่เป็นสาวก แล้วก็เป็นขี้ข้ารัฐบาลทำตัวอยู่เหนือกฎหมายไม่เคารพกฎหมาย ผลิตอาวุธ นะผลิตระเบิด <coughs> กระทำการหลายครั้งหลายคราว วันก่อนเหตุการณ์ที่ ตำบลแสนแสบ เขตมินบุรียังไม่ได้ตัวนะครับทั้งที่ วันนี้ ทุกคนในพื้นที่เขารู้ครับ ว่าในที่เกิดเหตุนั้นคนที่ ขับมอเตอร์ไซค์ออกมาแล้วก็ปรากฏว่าระเบิดมันทำงาน ร่างฉีกแหลกขาดไป2คนนั้นเป็นคนของใคร หลังจากที่ไส้ไปทางหนึ่งแขนไปทางหนึ่งขาไปทางหนึ่งตำรวจเองก็รู้เข้าไปตรวจที่บ้านเช่าปรากฏว่าพบบัตร กาดนปช. อยู่ในบ้านเช่า พบระเบิดพบถังแก๊สจำนวนมากมายแต่จนวันนี้คดีไม่คืบหน้าไปถามตำรวจที่มินบุรีตำรวจทั้งหลายบอกว่าเรื่องนี้นาย ไม่รู้ว่าใครคือนาย บอกว่านายสั่งไม่ให้พูดนายสั่งไม่ให้ข่าว และเรื่องสำนวนนั้นนายจะเป็นคนทำเองเห็นไหมครับวันนี้ทรชนคนที่เป็นฝ่ายรัฐบาลทำตัวเหนือกฎหมาย นอกเหนือจากนั้นครับ วันนี้ เมื่อวานนี้เองครับ เกิดเหตุระเบิดที่ถนนสุขาภิบาล2ก็เป็นกรณีคล้ายคลึงกัน มีการมาเช่าบ้าน อยู่อาศัยแล้วก็ผลิตระเบิดในที่สุดระเบิดก็ทำงานขึ้นมา สาเหตุหลังนี้ถามว่ารัฐบาลเคยประกาศชัดเจนไหมว่าจะเก็บกวาดอาวุธสงครามหรือว่าอาวุธร้ายแรงให้หมดไปจากสังคมอย่าว่าแต่ในต่างจังหวัดอย่าว่าแต่ในภาคใต้เลยครับแม้กระทั่งใจกลางเมืองหลวงก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ไม่เว้นแต่ละวันถามว่าคนไทยมีทุกข์ไหมเรื่องเหล่านี้เป็นทุกข์ของคนไทยทุกคนครับยกเว้นพวกทรชนคนชั่ว นอกเหนือจากนั้นครับ วันนี้ปัญหาของบ้านเมืองก็คือประเทศชาติถูกจับเป็นตัวประกัน เพื่อประโยชน์ของทักษิณและยิ่งลักษณ์ทั้งที่บ้านเมืองไทยน่าจะเดินหน้าไปได้ไกลกว่านี้ แต่ปรากฏว่าวันนี้ประเทศชาติของเรานั้นถูกจับเป็นตัวประกัน จะเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้จะไปขวาก็ไม่ได้จะไปซ้ายก็ไม่ได้เพราะเนื่องจากว่ายิ่งลักษณ์อ้างอย่างเดียวครับว่าเขาเป็นผู้รักษาการเขาไม่ออก ตราบใดที่ยังไม่มีรัฐบาลใหม่มาตราบใดที่ยังไม่มีการเลือกตั้ง เขาไม่ออกถามว่ามีความชอบธรรมอะไรที่จะยังนั่งอยู่บนเก้าอี้ของการเป็นผู้นำประเทศในขณะที่ประชาชนล้มหายตายจากในขณะที่เศรษฐกิจเหลือแต่โครงกระดูกในขณะที่การศึกษานะครับมีแต่ น้ำพริกไม่มีน้ำยาแล้วถามว่าวันนี้มีความชอบธรรมอันใดที่คุณยิ่งลักษณ์ยังจะอยู่ในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีชาวนาร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือดวันนี้ยิ่งลักษณ์จับประเทศไทยเป็นตัวประกันนะครับเพื่อต่อรองกับสังคมไทยในเรื่องสลักสำคัญก็คือว่าต้องออกกฎหมายนิรโทษกรรมยกเลิกยกเว้นความผิดทั้งหลายที่พวกตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งทักษิณซึ่งเป็นหัวโจกของขบวนการกระทำผิดกฎหมายบ้านเมืองต้องยกเลิกความผิดเหล่านั้นให้แล้วต้องคืนทรัพย์สินที่รัฐยึดมาจากทักษิณเพราะเนื่องจากทักษิณโกงประเทศชาติไป ต้องการเงินคืน 46,000 ล้านพร้อมด้วยดอกเบี้ยนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยอยู่ในฐานะเป็นตัวประกันและในขณะเดียวกันครับข่มขู่ไม่ให้มวลมหาประชาชนที่รักชาติออกมาพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงประเทศไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันวันนี้ประเทศไทยของเราน่าสงสารมากครับถูกจับเป็นตัวประกันของระบอบทักษิณยิ่งลักษณ์ประการที่ 11 ครับวันนี้ปัญหาที่หนักอกคนไทยเป็นที่สุดก็คือว่าสมุนของรัฐบาลทรราชจาบจ้วงเบื้องสูงสถาบันอันเป็นที่เคารพรักของพวกเราคือสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีมาอันยาวนานมากกว่า800 ปีนอกเหนือจากนั้นสมุนของรัฐบาลทรราชคิดแบ่งแยกประเทศชาติจากการประกาศเรื่องของสปป.ล้านนา วันนี้คนไทยรับไม่ได้ครับกับแนวคิดอย่างนี้แต่ปรากฏว่าเครื่องมือของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ว่าจะเป็น DSI ของไอ้เจ้าฤทธิ์ศรีดวงบานนะครับไม่เคยใส่ใจในการที่จะติดตามเอาคนกระทำผิดมาขึ้นศาลสถิตยุติธรรมปล่อยให้ลอยนวลไม่รู้ว่ามันซุกหัวอยู่ตรงไหนแต่ว่าผบ.ตร.เองมาพูดบอกว่ามันอยู่ในต่างประเทศถามว่าทำไมถึงปล่อยให้ลอยนวลออกไปอยู่ต่างประเทศได้ทั้งที่สตช.สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีสตม.สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองอยู่ทุกมุมเมืองไม่ว่าด่านเล็กด่านใหญ่จะขึ้นเครื่องบิน ที่ไหนก็ตามไม่ว่าจะขึ้นที่ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิที่ดอนเมืองหรือจะออกไปนอกประเทศตามด่านชายแดนก็มีตม.คอยดูแลอยู่ทั้งหมดทำไมถึงไม่ดำเนินการเพราะคนเหล่านี้กระทำผิดกฎหมายซึ่งถือได้ว่าเป็นที่รังเกียจของสังคมเพราะว่าคนไทยในยุคก่อนๆรวมทั้งคนไทยในปัจจุบันนี้คนส่วนใหญ่ไม่มีใครคิดชั่วในการที่จะจาบจ้วงเบื้องสูงองค์สถาบันพระมหากษัตริย์แต่คนพวกนี้กล้ากระทำการต้องดำเนินการเอาจริงเอาจังแต่ปรากฏว่าวันนี้คนเหล่านั้นลอยนวลเพราะอะไรครับเพราะเป็นสมุนของรัฐบาลทรราชคนเหล่านั้นคือพวกทรชนคนเหล่านั้นคือคนที่รัฐบาลใช้ประโยชน์ผมไม่ได้กล่าวหาเองครับเมื่อคืนนี้ ไอ้โกติปทุมธานี ให้ข่าวมาทางไหนไม่ทราบแต่ว่าเป็นข่าวออกไปทุกสถานีโทรทัศน์บอกว่าตอนนี้ไปทำธุระอยู่ในต่างประเทศ เสร็จธุระเมื่อไหร่จะกลับมาต่อสู้คดี โดยกล่าวหาว่ามีการตัดต่อคลิปที่เอาไปออกเป็นข่าว แค่นั้นไม่พอครับโกติตัดพ้อต่อว่าบอกว่าฝากไปถึงยิ่งลักษณ์ด้วยไปถึงรัฐบาลด้วย ว่าตลอดระยะเวลาที่ตัวเองเคลื่อนไหวนั้นทำเพื่อรัฐบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำเพื่อนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เพราะฉะนั้นเวลานี้รัฐบาลลืมไปแล้วหรือว่าเข้าตำราที่ว่า เสร็จนาฆ่าโคถึก เสร็จศึกฆ่าขุนพล โกติใช้คำพูดนี้เลยครับ ที่แพร่เสียงออกทางทีวี เหมือนประหนึ่งว่าเป็นการประกาศให้โลกรู้ว่าที่โกติทำชั่วทั้งหมดนั้นเป็นแผนของรัฐบาล เพราะว่าได้ปกป้องได้ทำงานเพื่อประโยชน์ของรัฐบาลมาโดยตลอด ใช้คำพูดว่าเสร็จนาฆ่าโคถึก เสร็จศึกฆ่าขุนพล จากการที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรให้ เลขาธิการนายกรัฐมนตรี นะครับคือสุรนันท์เวชชาชีวะ ไปดำเนินการ สั่งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพกับโกติแต่ปรากฏว่า วันนี้ ถามว่าหนึ่ง ทำไมไม่สั่งการก่อนที่โกติจะออกนอกประเทศ ทำไมถึงปล่อยให้โกติลอยนวลออกนอกประเทศแล้วถึงสั่งการหรือต่อไปนี้ คนที่จาบจ้วงเบื้องสูงซึ่งเป็นสถาบันอันเป็นที่เคารพรักของคนไทย เมื่อจาบจ้วงเสร็จแล้วก็ลอยนวลออกไปนอกประเทศกี่คนแล้วครับตั้งแต่จักรภพเพ็ญแขอีเพนปากครกพี่น้องจำได้ไหมครับวันนี้ก็ไปลอยนวลอยู่ในต่างประเทศ แม้กระทั่งไอ้ตั้งอาชีวะ ซึ่งมาอาศัยแผ่นดินซุกหัวนอนอยู่ที่หนองจอกเวลานี้คนหนองจอกเขารังเกียจเป็นที่สุดกลับมาบ้านเมื่อไหร่เจอดีเมื่อนั้นก็ลอยนวลออกไปต่างประเทศไอ้โกติอีกแล้วถามว่ารัฐบาลนี้สมคบกับพวกที่ทำลายสถาบันครั้งแล้วครั้งเล่าไม่ได้ดำเนินการในการที่จะลากตัวคนเหล่านี้เอามาขึ้นศาลเพื่อให้ได้รับอาญาเข้าไปนอนอยู่ในเรือนจำนอนอยู่ในคุกให้ติดคุกติดตารางซะบ้างจะได้เข็ดหลาบแต่ปรากฏว่ารัฐบาลไม่เคยกระทำการใดๆเลยกับบุคคลที่จาบจ้วงเบื้องสูงรวมทั้งกระทรวง ICT เวลานี้เว็บทั้งหลายนะที่ลบหลู่ดูหมิ่นสถาบันก็ยังดาดดื่นอยู่ถามว่ากระทรวง ICT ไม่รู้เรื่องเหล่านี้เลยหรือ แต่ปรากฏว่าคนชั่วยังลอยนวลอยู่ในสังคมได้ถ้าเปรียบเทียบระหว่างพวกที่จาบจ้วงเบื้องสูงทางโลกไอที กับคนที่ ว่าร้ายตักเตือนยิ่งลักษณ์กระทรวง ICT จะสนใจกับกระแสของคนที่มีการตักเตือนยิ่งลักษณ์ให้มีสติให้มีปัญญาจะดำเนินการปิดเว็บของเขาแต่ว่าเว็บของพวกที่จาบจ้วงเบื้องสูงสถาบันนั้นกลับละเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่ซึ่งเอาที่จริงแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีมวลมหาประชาชน แห่กันไปแจ้งความที่กองปราบครับให้ดำเนินการ กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ICT ในฐานความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ละเว้นไม่ปฏิบัติหน้าที่เพราะคุณเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ประชาชนหนักอกหนักใจเป็นที่สุด เรื่องที่ 12 ครับวันนี้ผมเรียนพี่น้องครับว่าปัญหาของประเทศไทยขณะนี้ก็คือประเทศไทยหมดโอกาสแข่งขันบนเวทีสากลหรือว่าบนเวทีเสรีขณะนี้ประเทศทุกประเทศเขาเดินหน้าแข่งขันกันบนเวทีโลกเสรีแต่ประเทศไทยหมดโอกาสครับคนที่ทำให้หมดโอกาสก็คือทักษิณที่ส่งยิ่งลักษณ์ซึ่งเป็นผลผลิตโคลนนิ่งของตัวเองมาปกครองบ้านเมืองบนเวทีระดับภูมิภาคอย่างอาเซียน วันนี้ประเทศไทยก็รั้งท้ายในมิติทางเศรษฐกิจ มิติทางเรื่องของการพัฒนาทางเรื่องสังคมการศึกษามิติในการที่จะแข่งขันในเรื่องของการสร้างความน่าเชื่อถือประเทศไทยไม่มีอะไรทำให้ประเทศอื่นๆในอาเซียนมีความรู้สึกว่าเป็นคู่แข่งที่น่าสนใจเลยเพราะว่าเราไปจับจองที่นั่งและที่ยืนอยู่คนสุดท้ายของแถวทั้งที่อาเซียนนั้นเป็นเวทีที่ประเทศไทยเป็นผู้ริเริ่มขึ้นในสมัยก่อนท่านพันเอกดร.ถนัดคอมันนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้ริเริ่มเชิญอีก4ประเทศอันประกอบด้วยมาเลเซียอันประกอบด้วยอินโดนีเซียฟิลิปปินส์และสิงคโปร์มาประชุมร่วมกันที่ กระทรวงการต่างประเทศแต่เดิมนั้นอยู่ที่วังสรานรม มีการหารือกันในการที่จะทำงานร่วมกัน5ประเทศ โดยมีเป้าหมายชัดเจน แล้วก็ได้ลงนามสัตยาบันเรียกว่าสัตยาบัน กรุงเทพ ให้สัตยาบันร่วมกันว่า5ประเทศ ในขณะนั้นคือไทยมาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์และสิงคโปร์จะร่วมมือกันเป็นการเริ่มก่อตั้งนะครับสมาคมอาเซียนหรือว่าสมาคมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากวันนั้นถึงวันนี้พันเอกดร.ถนัดคอมันยังมีชีวิตอยู่นะครับท่านอาวุโสมากแล้วเหมือนประหนึ่งคอยดูความสำเร็จของอาเซียนในขณะที่คนที่มาร่วมลงนามล้มหายตายจากไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็น อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอินโดนีเซียอาดัมมาลิกไม่ว่าจะเป็นราชารัตนัมของสิงคโปร์ไม่ว่าจะเป็นมาโกสของฟิลิปปินส์นะครับหรือว่าฮุเซนออนของมาเลเซียล้มหายตายจากไปหมดแล้วแต่ปรากฏว่าวันนี้พันเอกถนัดคอมันยังมีชีวิตอยู่แต่สิ่งที่พบเห็นขณะนี้ก็คือว่าเมื่ออาเซียนขยายตัวเป็น10ประเทศ คนไทยเราอับอายขายหน้าเขามากเพราะเนื่องจากว่าเราเป็นประเทศที่ตามหลังอีก9ประเทศ เนื่องจากว่านโยบายของผู้นำประเทศไม่มีอะไรครับนอกจากกวง นอกเหนือจากนั้นการวางตัวบุคคลขึ้นไปแข่งขันบนเวทีเสรีบนเวทีสากลก็เล่นแต่พรรคพวกเอาคนของตัวเองขึ้นไปโดยที่ศักยภาพคุณภาพนั้นมือไม่ถึงในการจะเป็นตัวแทนประเทศเพื่อไปต่อสู้กับอีก9ประเทศเป็นมิตรด้วยกันจับมือกันแต่ก็ต้องแข่งขันกันภายในเพราะแต่ละประเทศเขาหวังประโยชน์เพื่อประเทศของเขาเองแต่ว่าคนไทยเรานั้นเป็นคนโชคร้ายที่มีรัฐบาลจากระบอบทักษิณที่ทำให้ทุกอย่างของประเทศไทยนั้นหมดโอกาสไม่ต้องพูดถึงเวทีสากลที่เติบโตไปมากกว่าอาเซียนวันนี้เราเสียโอกาสเขามากครับไม่ว่าการเจรจาอาฟตานาฟตาไม่ว่าการเจรจาใดๆบนเวทีโลกเสรีวันนี้เราเสียโอกาสเขามาก